สวัสดีค่ะ พบกับข้าวน้อย Channel ห่างหายไปนานมากเลยนะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มีเมนูพิเศษมาแนะนำเลย นั่นก็คืออะไร ตำไหลบัวกุ้งสด แล้วก็ปูม้านี่ค่ะเพื่อนๆ ยั่วๆ เลยค่ะ นี่เห็นไหม ผักนิดหน่อยนะคะ ก็มีขึ้นฉ่ายแล้วก็ผักบุ้งนะคะ เดี๋ยววิธีการทำจะทิ้งไว้ให้หลังคลิปนะ ก่อนอื่นที่จะไปดูค่ะ กินไอ้เจ้าไหลบัวนี่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามช่องข้าวน้อย Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ข้าวจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆ ได้ดูอีกนะ เอาไงดี ไม่รอช้าละ ไปกินกันเลยค่ะ หิวมาก ขอข้าวแค่ห่อหนึ่งพอนะ ตามด้วยข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งห่อ แต่จะกินหมดไหม ส่วนวันนี้ตากล้องของเราไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไปทำเมนูพิเศษอยู่ จะเป็นเมนูอะไรนั้น เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะคะ ห้องอาจจะรกนิดนึงนะคะ กินกันเลยเนาะ ไป ไม่รอช้า เพื่ออรรถรสในการกินนะคะ อาจจะมีเสียงเล็กน้อย ไม่ว่ากันนะคะ จ้ำก่อน อันนี้เพิ่งเลิกงานนะคะ เข้างาน เลิกงาน 2 ทุ่ม ชุดยังไม่ได้ถอดเลย คำแรกเลยค่ะ ไหลบัวยั่วๆ จ้า ไหลบัวอร่อยมาก มือเลยนะ ไม่กินมือไม่แซ่บนะคะ ปูม้าค่ะ ปูม้า ไปเลย อร่อยมาก แซ่บจริงๆ วิธีการกินที่ถูกนะคะ พอเราดูดเสร็จใช่ไหม เราก็ไปจุ่มกับน้ำอีกทีนึง แล้วก็มาดูดอีกทีนึง เพื่อนๆ ตอนนี้รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่าง คอยแอบดูเราอยู่ เขาคงหิวอะค่ะ ไม่รอช้านะคะ ต่อคำที่สองเลยเพราะหิวข้าวมาก ไหลบัวกรอบมากค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ ไม่มีหมูยอด้วย ไปต่อกันที่ กุ้งสดค่ะ กุ้งสดก็สดๆนะคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าว เนื้อใสมาก ไปค่ะ โอ้ หยุดไม่ได้ ต่อไปเลย เป็นไงเพื่อนๆ รัฐบาลประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วเนาะ ดีใจกันไหมตบมือหน่อย อย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีวิธีการทำเนาะ จริงๆเพื่อนๆก็ทำกันเป็นทุกคนแล้วละมั้ง แต่ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะคะ ก็จะทิ้งไว้ให้ แต่จริงๆมันก็คือไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ไหลบัวคือแบบดีมาก หมูยอค่ะ มีคนแอบมองค่ะเพื่อนๆ เหมือนจะอยากมา เราจะเชิญเขามาสักหน่อยไหม ไม่เชิญเขาก็คงมาอยู่มั้ง ถ้าเขาอยากกิน เขากำลังทำเมนูของเขาอยู่นะคะ เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมว่าเลิกงาน2 ทุ่มแล้วเอาเวลาไหนไปซื้อพวกปูพวกกุ้งอย่างนี้ ฝากน้องที่หอซื้อไว้นะคะ แล้ว2 ทุ่มแล้วก็กลับมาทำ กุ้งค่ะ ตัวใสมากเพื่อนๆ ไป ไม่รู้ตอนนี้ว่า ขึ้นช่ายค่ะ ไม่รู้ตอนนี้ กินด้วยเพื่อนๆหรือว่ากินด้วยตากล้องก็ไม่แน่ใจนะคะ ข้าวไม่แตะเลย อร่อย
อันนี้ไว้ข้างนอกไม่ได้นะ
ไม่มีเวลา หุงข้าวนะคะ ก็เลยซื้อข้าวเอา ใส่พริกเยอะไปหน่อยเผ็ด มันนัวมากเลยค่ะ ก็ งบน้อยนะคะ โอ้ย ใส่กุ้ง 4-5 ตัว ปูตัว 2 ตัว ประมาณนี้ แล้วเราก็จะ เขาเป็นคนไม่ชอบกิน กุ้งไซส์ใหญ่อะค่ะ ถ้าทำแบบอย่างเงี้ย ต้องกินประมาณนี้ แต่ตัวมันใสมากเลยเพื่อนดูดิ อ่ะป้อน อ้าม กินด้วยกันนะคะเร็ว อร่อยมาก ตามด้วยขึ้นช่าย ต้นน้อยไปหน่อย แต่บัวก็อร่อยมาก จริงๆก็กินไม่เป็นนะไหลบัวเนี่ย แต่เมื่อคืนอะ ต้องเท้าความก่อนว่าทำไมถึง มาเป็นเมนูอันนี้ได้ ก็คือเมื่อคืนน่ะไปดูคลิปใครไม่รู้จำไม่ได้ แล้วเขาตำไหลบัวอะไรเนี่ย ก็เลยนึกอยากลองดู เออ อร่อย ไหลบัวกรอบมาก ปูค่ะ ปลาอูปู ปลาอูปลู ไม่มีอะไรที่มันจะแบบ ไม่มีอะไรจะต้านทานได้แล้ว เผ็ดนะแต่หยุดไม่ได้ สนใจมาแจมไหมคะตากล้องขา ทำหน้าเหมือนน่าสงสารมากตอนนี้เหมือนหิวอะแต่อาหารเขายังไม่เสร็จนะคะ ทานมะเขือเทศด้วยเพื่อนจะได้หุ่นดี เอ้ยไม่ใช่ จะได้ผิวดี แต่เอาจริงๆป่ะก็ไม่ได้เป็นผัก ที่โปรดปรานนะ แต่ก็กินได้ มะเขือเทศนะแต่ก็กินได้นะเวลาใส่กับส้มตำเนี่ยก็ทานได้อยู่ หาข้าวมั้ง เสียงอาจจะเบานะคะ เพราะว่าใช้กล้องโทรศัพท์อัดนะ หน้าสดมาก ว่าตอนนี้พักหน้าไม่ใช้เลย โอ้ยเผ็ด แต่อร่อย เวลานี้ใครกำลังกินข้าวอยู่บ้างคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยดิ ไป หยุดไม่ได้แล้ว ไม่กล้าใส่กุ้งเยอะค่ะกลัวกินไม่หมด เสียดาย เพราะเราจะกินคนเดียว ดูดค่ะเพื่อนๆต้องดูด <laughs> ติดนิ้วด้วย เพื่อความอรรถรส กุ้งตัวน้อยของข้า กุ้งสดนี่มันหวานมากเลยนะ เราจะมา จูจุ๊บปูกันนะจ๊ะ ต้องอันนี้ก่อนดีกว่า อุ้ย ขออภัยนะคะ ไปค่ะ มันบีบออกก่อนนี่บีบเนื้อมันออก โอ้โห โอ้ยเอาไว้กินทีหลังกล้ามมัน อันนี้ก่อน อันนี้ต่ออันนี้ต่อ ตากล้องเรามีฟันที่ดีเขาสามารถ ทานได้ แต่เราไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้น โอ้ โคตรจริงๆแล้วก็หมด อันนี้ก็เหลือแต่ พวกไหลบัวนะโอ้โหเหลือกุ้งอีกหนึ่งตัว เหลือกุ้งอีกหนึ่งตัวเพื่อนๆ
นะ
เก็บให้หมด เขามองแบบอ้อนวอนมาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ทานแค่นี้นะคะ แล้วช่วงนี้เข้า จะว่าลดหุ่นก็ไม่ใช่นะแบบ ดูแล
กี่นาทีแล้วนะ
ร่างกายนิดนึง แล้ว ถ้าทานอิ่มสักครึ่งชั่วโมงก็เหลือก็ จะไปออกกำลังกายต่อ เป็นเล่นฮูลาฮูปแล้วก็มีท่าแพลงค์ท่าอะไรธรรมดาปกติ มีไว้อยู่ในคลิปนะ แต่ยังไม่ได้เอาลง เดี๋ยวให้ตากล้องเขาตัดลงให้ เป็น
ไม่ต้องตัดแล้ว
สั้นๆ
มันเปรี้ยวเลยนะ
ข้าวเหนียวติดมือ ตอนแรกว่าจะซื้อขนมจีน ก็กินข้าวดีกว่า อร่อย เก็บให้หมดเพื่อนๆเสียดาย อร่อย ไหลบัวนี่มันอร่อยแบบนี้นี่เองเนาะ มันกรอบๆยังไงไม่รู้อ่ะ เขาว่ามันอร่อยนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบก็ไม่โดน นั่นแหละ แล้วก็หมด ที่เห็นนี่ เหลือแต่ พวกไหลบัวแล้วนะ อร่อย เขาจะไปแล้วนะเพื่อนๆ บอกว่าจะไปจะไปก็หยุดไม่ได้อีกแล้วอ่ะ อร่อย ร้อน ร้อนเปิดพัดลม ข้าวเหนียวติดมือ เอาไงไปจริงๆแล้วนะ ไอ้คำหนึ่งอะ จะไปแล้วจะไปแล้วจริงๆ หนึ่ง สอง อือหือ อืม อืม อร่อย เข้าไปแล้วนะ แต่อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เขาด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้ทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้าอาจจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวอย่างที่บอกนะคะ วิธีการทำ เดี๋ยวจะให้ไว้ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นลองเอาไปทำกันดูได้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย